S อันนี้มันหยังเห็ดอีหยังนี่ โอ้เห็ดทานเลือดดอกนุ่มๆ เห็ดทานเลือดพี่น้อง เป็นไงมาพอเห็ดทานเลือดนะเอาก่อนดอกนุ่ม คือใส่อีก
Da oben ist noch ein großer, aber ein anderer.
ใส่
Da oben ist noch ein großer Typ, aber ein anderer habe ich gesagt.
เห็ดดอก
Hier.
ถ้ามองได้สิพ่อเห็ดมันสิหอมเห็ดนี่พี่น้อง มันสิหอมห่วยห่วยคือเห็ดตะไคร้น่ะ กินหอมเห็ดสิมาเลยดิ ดอกนึง ดอกงามงาม มันสิหอมห่วยห่วยคือปลาเห็ดตะไคร้น่ะ เห็ดเผิงคือกัน ถ้าพอเห็ดเผิงมันก็สิกินหอม มันสิหอมห่วยห่วยเลยถ้ามองใดมันออกเห็ดเผิงเนาะ โอ้ได้เต็มคุเลยพี่น้องเอ้ย ยังได้กินเบิดบัด ปลาเห็ด จ้อยกับย่างอยู่นี่ล่ะ ย่างไปย่างมาอยู่เนี่ยย่างกลับไปกลับมาอยู่นี่ล่ะ ไม่ได้ย่างไกลดอก มองจอดรถแจ้งแจ้ง ไม่ย่างไปไกลรถดอก ว่าเห็ดอันมันว่าท่านได้เกิดเนาะเห็ดเผิงว่าท่านเกิดก็ว่าอยากย่างไกล หาเห็ดอันนี้ซื้อว่าได้ไปหาไปไกลปานนั้นเนาะพี่น้อง ทำเสียเอาไปกินทำเสียไปหนึ่งนี่เห็ดอันเนี้ย กินเทียเดียวนะ สมัยตะกี้บ่มีผู้กล้ากินหรอก บัดนี้ผู้ใหม่พากินไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนาะ คนที่บ่เคยกินเพิ่นก็หัดกินบัดนี้ จังเห็ดหน้าแหลงสิยายจ้อยก็บ่ทันเคยกินนี่ปีกายนี่เนาะ ยายจ้อยก็เลยเอามาเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นลองมึง นี่ก็แม่นเห็ดหน้าแหล่เด้พี่น้องแต่ว่ามันนึง มันหังอันชนิเกกินเห็นบ่ มันเหี่ยว แห้งคัก อันนี้เห็ด เห็ดทานเลือด ทานเลือด อืม ย่างกลับไปกลับมาเวิ้งหมองนี่ล่ะ ปกติเราหมองนี่มันสิเกิดบักคักได้พี่น้องเอ้ยกันฝนตกกันฝนดีน่ะ เออบ่เอาหลายปานนั้นดอกบ่ได้ย่างไกลปานนั้นเจ้าเห็ดอันเนี้ย ตั้งเห็ดเพิงละป้าเห็ดเพิงละเนี่ย แม่นเบิดละเห็ดเพิงเห็ดนี่เบิดละเนี่ย ป้าเห็ดเพิงป้าเห็ดนาแลเห็ดหยังเกิดทุกอย่างละหมองเนี่ย แล้วจอยก็วนหาแต่แถวนี้ล่ะพี่น้อง บ่ไปหาย่างไกลย่างกวงย่างไกลไปนั่นดอก ย่างวนไปวนมาอยู่นี่ล่ะ ดอกหนึ่งเห็นว่าพี่น้องเอ้ย นี่ มองรถจอดใกล้ๆนี่พี่น้อง นี่ห้าสิบเมตรนี่เห็นบ่ รถจอดนี่ หาอยู่นี่ล่ะบ่ไปหาไกลดอก อืม อันข้างๆกันมันก็เป็นป้าเห็ดเหลืองเนาะที่ยายจ้อยมา แต่ยายจ้อยบ่ไปเก็บเพิ่นดอกมื้อเนี่ยยายจ้อยเก็บไปมื้อนั้นแล้ว ยายจ้อยหนึ่งแล้วยายจ้อยบ่กินพี่น้อง ยายจ้อยได้เอาถิ่มซื่อๆยายจ้อยเสียดายเพิ่นบ่ไปเก็บเพิ่นดอก อืมยายจ้อยสิลองมากินเห็ดอันนี้หมู่ว่ากินได้เนาะ อืมนี่โอ้ยมึงเนี่ยแต่ว่ายายจ้อยเคยกินอยู่เห็ดหน้าแหล่เอาไปเคยไปเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นอยู่ โอ้ยดอกเพิ่นไหม โอ้ยเนาะ อันแม่งกินพี่น้องเอ้ย แกนแกน หนึ่งก็บ่ยุบเด้พี่น้องเอ้ยเห็ดบ้านนี่ เออแต่ว่าเห็ดแดงยายจ้อยบ่ทันเคยกินแต่ว่าเห็ดหน้าแหลกนะหน้าเขียวยายจ้อยเคยกินอยู่ เห็ดหน้าแหล่หน้าเขียว <laughs> ยายจ้อยเอาเห็ดอัน เห็ดทานเลือดไปดอกหนึ่งพี่น้อง <laughs> ยายจ้อยสิลองลองมึงดอกเดียว อืมคันมันนั่นปีหน้ายายจ้อยสิว่าไม่เนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เห็ดหน้าเขียวหน้าแหล่ มันเห็ดหยัง โอ้เห็ดทานเลือด โอ้มาแกนคักแท้ นี่ เห็ดทานเลือดพี่น้อง นี่ เออป๊าดขาแกนขาแหน่นคัก ลองไปลองมึงจักดอกกันนะ มันแกนคักว่าสิบ่เอา ไปลองมึงเนาะพี่น้องเนาะ ถามหายายจ้อยในเด้อยายจ้อยกินแล้ว <laughs> นี่นี่พี่น้องเห็ดเพิงเห็ดเพิงอันเห็ดเพิงแดงที่ยายจ้อยว่าเห็ดเพิงเลือดนะ เนี่ย กินได้เด้อค่ะนี่ ดอกแกนคูหลูอยู่ แต่ว่ายายจ้อยบ่เอาเพิ่นเนาะค่ะเนาะ ว่ายายจ้อยสิลองอันหนึ่งเตอเห็ดอันนี้ลองมึงเห็ดอันเพิงยายจ้อยบ่อยากกินพี่น้อง ดอกหนึ่ง เพิ่นที่แขนแขนนี่นี่ อันนี้เฮาไปเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นเนาะ แขนดังกุ๊บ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 บนนี้พี่น้อง นี่ดอกหนึ่ง นี่คือดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง ได้หลายอยู่ดิพี่น้องว่าสิบ่เอาหลาย ว่าสิบ่เอาหลายเนาะได้หลายหรอเดี๋ยวมันเกินมันเห็ดนี่หยัง โอ้เห็ดทานเลือด ทานเลือดเนี่ยจอยบ่เอาปาดขานี่พี่น้อง ขาแกนแกน ยายจอยบ่กล้ากินดอกเห็ดทานเลือด แต่ว่าเห็ดอันนี้ยายจอยเอาอยู่นี่ เห็ดหน้าเขียวเนี่ย เห็ดนาเขียวนี่เคยกินเอาไปซุป กระซุปคือเห็ดตะไคร้ล่ะพี่น้องเห็ดตะไคร้เห็ดดินเห็ดหยังเฮานี่ล่ะ โอ้ยดอกนี่ข้างใน นี่ล่ะเห็ดอันนี้ล่ะ อันปีกายเนาะ มันเกิดหลายๆยายจอยเอาไปเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นแต่ว่ามันดอกใหญ่กว่านี้เด้พี่น้องมันเป็นดอกจังซี่เด้ มันสิดอกใหญ่ๆขายใหญ่ยายจอยไปเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นเนาะ แซ่บแซ่บกรุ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 บเลยพี่น้องเนี่ยยายจอยไปเฮ็ดน้ำยาขนมเส้นเฮ็ดอันนี้ล่ะ ปีกายนี่เนาะ อันนี้ก็กินบ่ได้เด้อพี่น้อง เห็ดนะชนิดเนี่ยเห็นบ่ กินบ่ได้เด้อค่ะเด้อ เป็นพิษเด้อพี่น้องเด้อมีพิษเด้อ ดอกนี้เป็นไดดีบ่เออดอกนี้คืออยู่ แกนดีถึงว่ามันสิ สนิเกมันก็บ่มีแนวกินพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตก เห็ดเพิ่นก็เอาเกิดบ่หลายบัดนี้ เห็ดนาเขียว หน้าเขียวหน้าแร่ ดอกหนึ่ง เห็ดแห้งน้ำพี่น้อง เห็ดแรงน้ำ <laughs> เห็ดบ่พอน้ำบ่เอาดอกอันนี้ เห็ดแดงเห็ดนาแหล่ อันนี้ก็เป็นเห็ดท่านเลือด บ่เอาเลยพี่น้องจ๋า อันนี้เป็นเห็ดท่านเลือด เห็ดท่านเลือดนี่ยายจอยก็บ่เคยกินยายจอยก็บ่เอาเด้อพี่น้อง บ่เอา นี่เห็ดนาแล เห็ดนาแลนี่ยายจอยรู้อยู่ว่ามันกินได้มันแซ่บอยู่ยายจอยเคยกินอยู่พี่น้อง ยายจอยเคยเอาไปซุป ยายจอยไปซุปทุกปีละ เอาแต่ละซี่หาดอกย่ามมันหลายๆเนาะ ยายจอยเอาไปแต่ว่ามันมีแต่ดอกใหญ่ๆเด้บ่เป็นจังซี่เด้พี่น้อง อันนี้มันแห้งมันแรงนี่ดอกหนึง เห็ดนาแหล่โอ้เห็ดนาเขียวเนาะค่ะเนาะ ยายจอยเคยกินอยู่เห็ดอันนี้ยายจอยกินตลอดเอาไปซุป แต่ว่าหนึ่งยายจอยบ่เคยหนึ่งเขาว่าหนึ่งแซ่บซั่น เห็ดแดง เห็ดนั่นเห็ดหยังก็เห็ดแรงน้ำพี่น้องเห็ดแรงน้ำ ปีนี้เห็ดแรงน้ำ แต่เห็ดมันปูนออกดีโพด เดี๋ยวจอยบ่อนอยากกินเห็ดมันปูเนาะมันหลายแล้ว ปลาเห็ดนาเขียวเห็ดนาเขียวเห็ดนาแหละ โอ้ยอยากให้มันมีซุ่มๆเนาะพี่น้องเนาะ คันฝนตกซุ่มๆเนี่ยโอ้ย ตัวนี้ฝนบ่ตกเด้ อยามใดมันสิลง ฝนมันบ่ตกซะเราเห็ดก็บ่ออกพี่น้องเอ้ย มันสิไปตกเดือนใดบุ เดือนสิงหาน่ะฝนบ่ตกเลย เห็ดนาแหละ ดอกตูมเพิ่น เห็ดพิษเด้อค่ะเด้อ อันเนี้ย แต่ว่าเห็ดอันนี้กินบ่ได้เด้อคือเห็ดละโงกล่ะ นี่ อันนี้บ่กล้ากินเด้อพี่น้อง เห็ดพิษเด้อค่ะเด้อเห็ดพิษอันเนี้ย นี่ยายจอยมาหาเห็ดอันเนี้ย เห็ดนาแร่เห็ดหน้าเขียวเห็ดหน้าแดงเนี่ย มันแห้งพี่น้อง เห็ดก็แห้งแห้งแต่ว่าแกน นี่ ยายจอยว่าเสือหาไปหนึ่งกินรอบนี่ดอกหนึ่ง โอ้ดอกแกนแกน แต่สุปี ยายจอยบ่เอาเด้อพี่น้องมันเห็ดมันหลายนะแต่สุปีเนาะปีนี้มันแห้งมันบ่ทันได้ออกเห็ดเผิงบ่ทันออก ยายจอยกะหมู่เพิ่นว่า เพิ่นว่าเพิ่นมาเก็บเห็นเห็นเพิ่นหลายๆบ้านเนาะหลายๆช่องเพิ่นเก็บไปยายจอยก็เลยอยากเก็บ อยากเก็บไปกินร่องเมืองไหมพี่น้อง ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ยแกนดีค่ะ เอาพี่เนกตัวนี้เอาพี่เนกออกกันเอาเจ้าของเพิ่นออกกันพี่น้อง เจนนี่เก๋ก็บ่มีแนวกินเลยพี่น้องเอ้ยฝนมันบ่ตกเห็ดมันบ่ทันออก อืม อืม นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง โอ้ขาแกนขู่รูเลยขาแกนขาแกน อันนี้แม่นบ่เนี่ยนะมึงกันน่ะคือดินสีเพิ่งเพิ่ง ดินสีเพิ่งเพิ่งแม่นตัวพี่น้อง เห็ดหน้าแร่ค่ะเห็ดหน้าแร่ นี่ นี่เห็ดอันนี้ออกหลายพี่น้อง ออกหลายแต่ว่าอันมันบ่เป็นติดติดกันไหมมันห่างๆกัน นี่ เห็ดอีหยังพี่น้องบอกแน่เห็นบอกแน่ อันนี้เห็ดอีหยังนี่ ไอ้จอยบ่รู้เด้อพี่น้องเด้อนี่ บ่เอาเด้อพี่น้องเด้อกันบ่รู้ นี่ นะ เห็ดอีหยังบุพี่น้องจ๋า กีหนึ่งพี่น้อง โอ้แกนดีค่ะขาขาเห็ด ขาเห็ดแกนแกน เอาเห็ดแดงเด้อพี่น้อง แต่ว่าปลาแห้งแห้งฝนบ่ตกพี่น้องเอ้ยฝนบ่ตกมาได้เป็นสองอา สองอาทิตย์แล้ว